นะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมสำหรับชาวที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับแล้วจะมีใครบ้างวะไม่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับผมก็จะมาแจ้งเรื่องข่าวสาร เรื่องที่เสาร์อาทิตย์นี้ผมจะขอ เรื่องที่เสาร์นี้ เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี้ยครับ ผมจะมาแจ้งเรื่องเสาร์เนี้ย ผมจะไม่ทำคลิป cast เกมนะครับไม่ได้เนื่องจากว่าผมปิดช่องไปแล้วหรือปิดช่องไปแล้วไม่ใช่นะผมคือ ผม ทำนี้เพราะผมต้องการที่จะไปงาน Caster Day ผมก็จะมาแจ้งข่าวนี้สำหรับชาวเกมเมอร์ไทยแลนด์ทุกท่านกันเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากไปเจอผมก็ไปเจอผมที่งาน Caster Day ได้นะผมไม่ใช่แขกรับเชิญหรอก ผมก็แค่มาเจอพี่เกมเมอร์ที่เขา cast เกมในคอมนะครับผม ก็ใครถ้าอยากเจอผมก็อาจจะมีโอกาสเจอผมก็ได้นะใครที่อยากมีโอกาสเจอผมก็มาได้นะครับงาน Caster Day เชิญนี่เชิญชวนเลยนะก็ถือว่าเป็นการโปรโมทงาน Caster Day ของเขาไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็ มากันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะ อย่าลืมนะผมมากันเยอะๆนะ สำหรับชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมมากันเยอะๆเลยนะงาน Caster Day ผมก็จะไปด้วย ก็คืองานจัดวันเสาร์นี้นะครับผมที่ยูเนียนมอลชั้น6นะครับผมก็ไม่รู้กันยูเนียนมอลที่ไหนเห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับผมก็ถ้าใครเจอผมก็ไปเจอที่นั่นได้นะครับผมเสาร์นี้นะครับอย่าลืมนะครับเสาร์นี้ โอเคนะผม เจอกันเสาร์นี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมวันเสาร์ผมไม่ cast นะสวัสดีครับ